สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับนี่เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นประเด็นหลังเกมเรามารวมประเด็นร้อนกันนะครับสำหรับ 3 คู่ 3 สนามที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของลิเวอร์พูลกับทางเบิร์นลีย์เชลซีกับทางเชฟยูแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางไบรตันนะครับฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคย ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ยังไงก็รบกวนกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเริ่มจากคู่แรกกันก่อนนะฮะคู่ของลิเวอร์พูลที่ทำได้เสมอกับเบิร์นลีย์เท่านั้นนะครับเสียสถิติการชนะรวดในบ้านนะครับแล้วก็การทำแต้มให้มันพ้นหลัก100คะแนนนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อใน3นัดสุดท้ายที่เหลือของฤดูกาลครับ นี่คือเหตุผลครับที่ทำไมลิเวอร์พูลไม่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมเยือนอย่างเบิร์นลีย์ได้สำเร็จตามที่ตัวเองต้องการเอาไว้เรามาดูกันว่ามีเหตุผลอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับการจัดตัวก็ไม่มีปัญหาครับเพราะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งเท่านั้นใช้ตัวหลักถึง9คนลงเจอกับทางเบิร์นลีย์แสดงเห็นชัดเจนครับว่าพวกเขาเน้นสุดตัวเหมือนกันแต่ที่ชนะไม่ได้นะครับคือมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสครับภาพรวมของลิเวอร์พูลเนี่ยประมาณว่าสวยแต่รูป แต่จูบไม่หอมนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลนั้นลิเวอร์พูลทำได้ดีเหนือกว่าเบิร์นลีย์จริงๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสการสร้างสรรค์ในเกมจังหวะการขึ้นเกมรูปแบบการเล่นนะครับทำได้สวยงามและเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ ทั้งการเจาะตรงกลางนะครับการขึ้นเกมทางด้านริมเส้นมีความหลากหลายในตัวเองสูงมากครับ ก็คือสามารถสร้างจังหวะโอกาสการทำประตูเยอะนะฮะถ้านับนิ้วดูเนี่ย23 ครั้งนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ย สร้างโอกาสให้ตัวเองในการทำประตูครับแต่ว่าเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูเพียงแค่1เดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลใช้โอกาสเปลืองมากนะครับยิงนกตกปลาเพียบเลย โมซาลาห์นี่มีโอกาสนะครับที่จะทำประตูแบบ 2-3 ครั้งแต่ก็ไม่เป็นประตูครับไม่คมซะงั้นฮะในขณะเดียวกันครับนักเตะคนอื่นก็ที่มีโอกาสเนี่ยอย่างเช่นซาดิโอมาเน่ก็ไม่เป็นประตูนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเคอร์ติสโจนที่มีโอกาสอย่างน้อยๆเนี่ย2 ครั้งก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าจะกล่าวโทษในผลเสมอในครั้งนี้ลิเวอร์พูลต้องโทษตัวเองแหละครับเพราะว่าสร้างโอกาสได้ดีจริง23 ครั้งแต่เป็นไปได้อย่างไรในการที่จะเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูเพียงแค่ลูกเดียวในขณะเดียวกันครับก็ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะเบอร์ลี่ด้วยที่เล่นตามแผนคืออดทนอดกลั้นต้านทานเอาไว้ให้ดีที่สุดเสียไปลูกเดียวก็ยังต้องต้านทานอย่าให้เสียเป็น 2-0 ถ้า1ลูกเนี่ยยังพอมีโอกาสในการทวงประตูคืนในขณะเดียวกันครับเมื่อมีโอกาสพวกเขาก็ทำได้เพราะว่าในเกมเมื่อคืนนี้เบอร์ลี่มีโอกาสเพียงแค่6ครั้งเทียบกับลิเวอร์พูลแตกต่างราวฟ้ากับเหวแต่พวกเขาทำได้1ลูกครับในขณะเดียวกันครับก็ต้อง ชูความยอดเยี่ยมให้กับทางนิกโป๊ปเนี่ยมือ 2 ของทีมชาติอังกฤษนะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผีเข้ายิงอย่างไรก็ไม่เข้านะครับถือได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ โชว์ super save ให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยนิกโป๊ปเนี่ยไม่ธรรมดาก็ไม่แปลกใจนะครับที่มีข่าวกับเชลซีที่ต้องการอยากจะได้ตัวไปเฝ้าเสาแทนที่เกปานะครับในขณะเดียวกันครับตอนนี้มีกระแสเรียกร้องให้นิกโป๊ปเนี่ยขยับขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษครับหลังจากที่จอร์แดนพิกฟอร์ดนั้นก็โชว์ฟอร์มได้แบบลุ่มๆดอนๆในขณะที่นิกโป๊ปเองก็มีความเหนียวหนึบในตัวเองมาหลายเกมแล้วนะครับคือมีความสม่ำเสมอมากกว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดครับและเกมนี้ก็เป็นเครื่องตอกย้ำว่าทำไมเขาถึงคู่ควรกับการเป็นมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษและเป็นมือหนึ่งของทีมอื่นๆที่ไหนก็ได้ที่เป็นทีมใหญ่นะครับไม่ใช่แค่ว่าที่เบอร์ลี่ทีมเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าเซฟไปถึง9ครั้ง2ในนั้นมาจากโมเมดซาร่าและ1ในนั้นคือมาเน่ ซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเสมอเนี่ย มันก็มีเครื่องหมายคำถามจากแฟนบอลครับว่าถึงเวลาแล้วหรือยังเจอร์เก้นคล็อปที่คุณจะต้องซื้อ กองหน้าหรือจะเป็นปีกดีๆคือเป็นอะไหล่เสริมชั้นดีเวลาที่3ประสานในแดนหน้าพร้อมใจกันฟอร์มฝืด คือซาร่าเมื่อวานมีโอกาสยิงเองนะครับถึง6ครั้ง แต่แปรเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ โรเบโต ฟิมิโน ยังคงโดนอาถรรพ์แอนฟิลด์เล่นงานครับกระดิกไม่ออกยิงประตูไม่ได้ซาโดมาเน่นะครับอาจจะแบบไม่มีโอกาส ยิงประตูมากนักเพราะว่าเน้นการปั้นเกมเป็นหลักแต่นั่นแหละฮะพอขาดจาก3คนนี้ไปเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลมองไปถึงมานั่งสำรองจะมีใครครับที่จะคอย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีกว่าดิว็อกโอริกี้หรือจะเป็นคนอื่นๆ ดังนั้นนี่คือการบ้านของเจอร์เก้นคล็อปครับในการที่จะไปทบทวนแล้วก็พิจารณา ไตร่ตรองให้รอบคอบว่าสมควรไหมกับการที่จะดึงกองหน้ามาสักคนหนึ่งเอาแบบเป็นประเภทโป้งเดียวปิดบัญชีไม่ต้องใช้โอกาสอะไรให้มันเปลืองนักมีโอกาสเมื่อไหร่ทำได้เลยโอเคหรือเปล่านะครับแต่ภาพรวมของลิเวอร์พูลบอกเลยนะครับว่ามีแง่งามบวกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้เห็น ว่าเด็กดาวรุ่ง2คนที่ลงเล่นโชว์ฟอร์มได้ดี ทั้งเคอร์ติสโจนแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์ครับอย่างเคอร์ติสโจนเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นตัวจริงแทนที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันชัดเจนครับแววดีสำหรับฤดูกาลหน้าและสามารถเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางที่น่าพึงพอใจแล้วก็อุ่นใจได้สำหรับเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็แฟนเดอะคอปนะฮะสร้างสรรค์จังหวะการทำเกมได้ยืนตำแหน่งได้ดีการสร้างโอกาสให้รุ่นพี่แล้วก็ไม่กลัวต่ออุปสรรคขวากหนามที่อยู่เบื้องหน้านะครับคือกล้าลุยกล้าแลกกล้าเล่น แล้วก็มีโอกาสในการทำประตูด้วยนี่คือภาพที่มันชัดมากแล้วก็ทำให้เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยค่อนข้างอุ่นใจเช่นเดียวกันกับทางนิโก้วิลเลียมส์ครับเป็นคนที่แววดีนะครับดีกว่าเมื่อเกมที่แล้วเพราะได้เล่นแบ็กซ้ายแต่ทีนี้ได้เล่นแบ็กขวาเดินเกมรุกได้สนุกนะครับหัวจิตหัวใจเป็นนักสู้ มีความขยันมีความมุ่งมั่นนะครับแต่ปรับนิดเดียวคือในเรื่องของการ cross บอลแค่นั้นเอง เป็น 2 ดาวรุ่งที่แววดีและสามารถที่จะเป็นตัวเลือกชั้นเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลในทีมชุดใหญ่ฤดูกาลหน้าได้นะครับฟาบินโญ่ครับกลับคืนฟอร์มและเกมรับดีครับดักบอลจังหวะ 2 ได้ยอดเยี่ยมเกมรุกดีครับวางบอลแอสซิสต์ในประตูขึ้นนำกลายเป็นอาวุธเด็ดส่วนตัวมีความแม่นยำมีจินตนาการสูงนะครับถือได้ว่าคืนฟอร์มเก่งได้เรียบร้อยสำหรับทางฟาบินโญ่ร็อบโบก็เช่นกันเวลาที่มีเขามาทำให้เกมด้านข้างดูดีขึ้นทันตาเห็นเลยมีส่วนช่วยเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับและยังสามารถวิ่งหุบเข้ากลางนะครับมาช่วยเพื่อนอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งเวลาที่มีเขาอยู่ในสนามลิเวอร์พูลก็อุ่นใจได้ ซึ่งเนี่ยแหละมันก็น่าเสียดายนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถชนะได้นะครับยังรวมไปถึงยังมีประเด็นในเรื่องของจุดโทษด้วยนะครับที่เจนคล็อปกับโรโบออกมาเรียกร้องจากกรรมการหลังจากจบเกมนะครับโดยเฉพาะยิ่งโรโบเนี่ยโอ้โหเกรี้ยวกราดมากนะครับเดินเข้าไปหาเลยว่าคุณตาถูกหรือเปล่าที่จังหวะนั้นไม่ได้ดู VAR หรือไม่ยอมเป่าให้เป็นจุดโทษอะไรแบบนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกเลยนะครับว่าภาพรวมของลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ขี้เหร่เพียงแต่ทำประตูไม่ได้เท่านั้นเองนะครับส่วนการผลเสมอในนัดนี้ก็เท่ากับว่าไม่สามารถชนะได้ทุกนัดในรังและสำหรับฤดูกาลนี้แล้วก็ในเรื่องของการทำสถิติ 100 แต้มนะครับของทางแมนซิตี้ด้วยเนี่ยยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าใน 3 ฤดูกาลสุดท้ายก็ต้องลุ้นหนักหน่อยเพราะว่าไปเยือนอาร์เซนอลที่ฟอร์มดีเล่นในบ้านเจอเชลซีที่ต้องการแต้มเพื่อ top 4และนัดสุดท้ายนะครับเจอกับทางนิวคาสเซิลในการไปเยือน ซึ่งถือว่าโปรแกรมหินเหมือนกันก็ต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลจะทำได้หรือไม่นะครับนั่นคือการวิเคราะห์เกมของคู่ลิเวอร์พูลแล้วก็เบอร์ลี่ครับขยับมาที่คู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับซิตี้เมื่อวานนี้นะครับก็ปลดแอกและหลังจากที่ฟอร์มนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อวานนี้ก็จัดหนักใส่ไบรตันเลยถึง5-0 โดยที่ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเหมาแฮตทริกแล้วก็ ราเบียลเชซุสกับเบรโนซินวาก็แบ่งกันอีกคนละ1ประตูนะครับ 5-0 ครับสำหรับทางแมนซิตี้เมื่อคืนเป็นเกมที่ต้องบอกว่าแมนซิตี้เหนือกว่าทุกอย่างครับแกรมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันยอมรับเลยแล้วก็คอตกด้วยว่าสู้แมนซิตี้ไม่ได้จริงๆซึ่งพอตเตอร์บอกว่าแมนซิตี้ดีกว่าจริงครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทีมที่ดีที่สุด อีกหนึ่งทีมของพรีเมียร์ลีกด้วยโอกาสของทีมของเขาน้อยมากถึงน้อยที่สุดครับมีเพียงแค่นับนิ้วได้เลย 1-2 ครั้งที่มีโอกาสแต่พอฉกฉวยไม่ได้นั้นก็เป็นโอกาสของแมนซิตี้ในการที่จะขย่มทางไบรตันแบบตลอดทั้งเกม เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับหลังจากจบเกมก็พึงพอใจมากนะครับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่สามารถทำได้ตามแผนแท็กติกต่างๆแนวทางการเล่นต่างๆทำได้เหมือนกันเป๊ะนะครับตั้งแต่ในช่วง เปิดหัว โปรเจกต์ Restart ขึ้นมาเนี่ยแมนซิตี้คือวางมาตรฐานได้สูงมากคือแต่ละเกมเนี่ยพวกเขาเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งมีโอกาสการทำประตูค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่เว้นแต่ในเกมที่ยำใหญ่ใส่ลิเวอร์พูลนะครับหรือจะเป็นเกมที่พลิกล็อกแพ้กับทางนักบุญวันนั้นนักเตะแมนซิตี้ก็ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูแต่โดนแบบหมัดน็อกโป้งเดียวจอดเลยแบบนี้แต่ในเกมล่าสุดเนี่ยถือว่าแมนซิตี้มีความระมัดระวังตัวค่อนข้างดีมากๆนะครับคือเกมรับเนี่ยแทบจะไม่ค่อยพลาดเลยในขณะที่เกมรุกก็เล่นได้ตามมาตรฐาน เป๊ปเนี่ยพึงพอใจในการจบสกอร์ของราฮิมสเตอร์ลิงเป็นอย่างมาก การจบสกอร์การยิง การเล่นการเคลื่อนที่เป๊ปบอกว่าราฮิมสเตอร์ลิงทำได้ดีมากๆครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่เป๊ปต้องชมเลยก็คือกราเบรียลเชซุสกราเบรียลเชซุสเนี่ย มันคือความสำคัญมากนะครับที่เขาจะต้อง take action แล้วก็ฉกฉวยโอกาสการทำประตูในการลงเล่นของเขาให้ดีที่สุดครับเพราะว่าซิเกลกโรกุลพอไม่อยู่สนามเนี่ยกราเบรียลเชซุสต้องแบกรับภาระ ในการยิงประตูครับแล้วเมื่อวานนี้เขาก็มีชื่อบน scoreboard ด้วยนะครับหลังจากที่ไม่มีชื่อบน scoreboard เนี่ยมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถือว่ากดดันมากๆแล้วก็มีข่าวว่าบางทีเป๊ปอาจจะไปดึงตัวกองหน้าคนใหม่เข้ามาแต่พอหลังจากที่ยิงประตูได้เมื่อคืนนี้ทางเป๊ปก็พึงพอใจกับฟอร์มการเล่นและเขาเองก็ทำประตูได้2ลูกในรอบสัปดาห์นะครับถือได้ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้น สร้างความมั่นใจสร้างความอุ่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมครับสำหรับทางกาเบรียลเชซุส ก็เรียกได้ว่าแมนซิตี้สามารถที่จะลบล้างความผิดหวังในเรื่องของการเล่นเกมเยือนได้เรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้กับแมนยูแพ้กับเชลซีมาแพ้กับทางนักบุญเป็นการแพ้แบบ3เกมติดต่อกันด้วยนะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในการคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับดังนั้นก็เมื่อวานนี้ก็สามารถ ปลดล็อกความผิดหวังทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็เดินหน้าสู้ต่อในโปรแกรมที่เหลือนะครับเน้นกันไปเรื่อยๆจนกว่าฤดูกาลจะจบลงนะครับแล้วก็ฟุตบอล FA ครับรวมไปถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเช่นกันครับก็สมควรที่เป็นผู้ชนะแบบไร้ข้อโต้แย้งครับสำหรับทางแมนซิตี้นะครับขยับมาอีกหนึ่งคู่ครับบอกเลยว่านี่คือคู่ที่ทำให้พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในการแย่งชิงโควต้าทำเลทองเนี่ยลุกเป็นไฟครับเพราะว่าเชลซีนั้นออกไปเยือนเชฟยูและแพ้แบบโอ้โหยับเยินครับ0-3เป็นเกมที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเชฟยูสมควรที่จะเป็นผู้ชนะและเชลซีก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทุกกระบวนท่าครับเชฟฟิลด์ครับชนะในบ้านติดต่อกัน4นัดครับครั้งแรกเลยในประวัติศาสตร์ของตัวเองและช่วงนี้เป็นช่วงที่เชฟยูโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งมาก พวกเขาผ่านเกมยากมาตั้งแต่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับวูฟและเจอกับเชลซีและทำได้ดีทั้ง3เกมครับ อันนี้ต้องชื่นชมคริสไวเดอร์ต้องชื่นชมความพยายามของนักเตะเชฟยูนะครับหลังจากที่ในช่วงแรกของหลังจากที่ Project Restart กลับคืนมาเนี่ยโอ้เชฟยูเหมือนกับว่าฟอร์ม drop ไปดื้อๆก่อนที่จะฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วถูกที่ถูกเวลาครับ มาทำให้ตอนนี้นะครับเชฟยูกลับมามีลุ้นในพื้นที่ยุโรปหลังจากที่ชนะในเกมล่าสุดกับเชลซีมีอยู่54คะแนนตอนนี้รั้งอันดับที่6ของตารางครับ ตอนนี้ใครเจอเชฟยูนะครับต้องถือได้ว่าเหนื่อยมากเพราะว่าเชฟยูณตอนนี้พอหลังบ้านชุดใหญ่กลับมาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็กลับมาเหนียวหนึบเหมือนเดิมครับขนาดเชลซีเนี่ยที่ว่ากันว่าเกมรุกก็ไม่ธรรมดานะฮะมีค่าเฉลี่ยแต่ละนัดเนี่ยคือยิงได้2ประตู ถึงกับไปไม่เป็นยิงประตูไม่ได้เลย และเป็นอีกหนึ่งเกมที่แนวรับของเชฟยูเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากๆดาบคู่ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับเกมรับเนี่ยรวนไปอย่างน่าเกลียด เพราะว่าไม่มีแจ็คโอคอนเนลครับเป็นเสาหลักของทีมอีกหนึ่งคนพอทุกคนกลับมาครบปุ๊บนะครับโอ้โหแนวรับของ เชฟยูนี่เป็นปราการหลังเหล็กเลยนะครับคือเจาะได้ยากมากมีหนำซ้ำยังมีวิงแบ็กที่คอยมาช่วยอีกแรงหนึ่งกลายเป็นว่าเวลาที่รับเนี่ยเชฟยูรับกันถึง5คนเวลาที่รุกเชฟยูรับเพียงแค่3คนนอกนั้นคือขยับ ไล่ตั้งแต่แดนกลางไปจนถึงแดนหน้า และฤดูกาลนี้นะครับ3ยักษ์ลอนดอน ก็กลายเป็นศพเอาชื่อมาทิ้งที่บรามอนเลนทั้งหมดครับ ซึ่งเมื่อคืนชัดเจนครับเชฟยูดีกว่าเชลซีหลายสิ่งอย่าง อาจจะเรียกได้ว่าทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายแข็งแกร่งกว่าจิตใจแข็งแกร่งกว่าและการเล่นกับบอลแข็งแกร่งกว่า ทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดทำอะไรไม่ได้เลยครับคือเล่นได้เชื่องช้า ตัดสินใจยากลำบากเจาะไม่เข้า แล้วก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากการเล่นของทางด้านปีกได้เลยเพราะว่าโดนแบบตัดแข้งตัดขาโดนตัดท่อน้ำเลี้ยงไปหมดครับสำหรับการเล่นตำแหน่งปีกของทางเชลซี พอมันมีบางช่วงนะครับที่เชลซีเนี่ยพยายามที่จะ control แต่ control ไปแล้วทำอะไรไม่ได้ไงครับ ไม่สามารถที่จะพาบอลไปสู่ไปในพื้นที่สุดท้ายได้ แล้วก็งานช้างลากซุงครับหลังจากที่โดนไป 2-0 พอโดน 2-0 นี่บอกเลยว่าเกมจบตั้งแต่นาทีนั้นสถานการณ์ของเชลซียากขึ้นกว่าเดิมจะมาเดินเกมแล้วก็เจาะประตูของทางแนวรับของทางเชฟยูที่มันแข็งแกร่งอยู่แล้วมันก็ยากมาก แทมมี่อับราฮัมไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ เช่นเดียวกันกับในเกมแดนกลางเชลซีก็แพ้นะครับเกมแดนกลางนี่เชลซีทำอะไรไม่ได้ คือ control ได้จริงแต่บางช่วงเท่านั้นไม่ได้ control แบบเบ็ดเสร็จตอนที่เหมือนกับว่าที่มีทั้งเอ็นโกโลกองเต้หรือจะเป็นบิลลี่โกมอร์ก็ตามทีแต่พอมาใช้จอร์จินโญ่โอ้โหงานเบาเลยทีนี้นะครับแล้วก็บอลเนี่ยทะลุไปถึงคู่เซนเตอร์ได้เร็วเหลือเกินทั้งที่นะครับบอลของเชฟยูเองก็ไม่ได้เป็นบอลที่เน้นการครองบอลนะครับบอลของเชฟยูเน้นความฉาบฉวยและพยายามพาบอลไปถึงในพื้นที่สุดท้ายให้เร็วที่สุดและก็จะต้องจบสกอร์ฉกฉวยโอกาสตรงนั้นให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อวานนี้ก็ทำได้จริง ซึ่งแผนงานของคริสไวเดอร์ตอบโจทย์เลยครับเขารอโอกาสพอโอกาสมาต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ทันทีการสร้างเกมโดยการไม่ต้องครอบครองบอลอะไรมากนักแต่ต้องเฉียบขาดกับ จังหวะและก็โอกาสของคุณแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับนักเตะหลายคนสร้างโอกาสการทำประตูได้ยอดเยี่ยมจบสกอร์ได้อย่างแสนวิเศษคือมันเป็นแท็กติกที่มันชัดมากแล้วก็เป็นแท็กติกที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพในขณะที่เชลซีพอขึ้นเกมไม่ได้ปีกโดนตัดขาดแดนกลางอ่อนยวบเนี่ยแนวรับก็ต้องรับผิดชอบหนักเลยและแนวรับของเชลซีก็ไม่ได้ดีเด่อะไรอยู่แล้วพอโดนบุกโดนบี้โดนอัดหนักๆเนี่ยก็ยุบทันทีครับแนวรับก็ปั่นป่วนถูกคุกคามจนกระทั่งเสียประตูเกปาก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มเหนียวหนึบ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมันแพ้ยับแบบนั้น แฟรงค์แลมพาร์ดก็ถูกต้องแล้วนะครับที่ยอมรับสภาพว่าแพ้จริงแล้วก็สู้กับทางเชฟยูไม่ได้แล้วเขาต้องทบทวนอะไรครับมันมีความผิดพลาดซ้ำซากในแนวรับ เกมรับก็เสียง่ายเหมือนเดิม พอเสียง่ายปุ๊บมันเลยทำให้เกมรุกต้องทำงานหนัก ทีนี้พอทำงานหนัก แล้วพอไม่เป็นไปตามความคาดหวังทุกอย่างมันก็จบตรงนั้นครับเมื่อทั้ง3แดนขาดความสมดุล เชลซีก็พ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายไป พอพ่ายแพ้ตรงนี้มันทำให้เชลซี อาการหนักมากขึ้นสุ่มเสี่ยงต่อการเสีย top four ถ้าหากว่าในวันจันทร์นะครับแมนยูชนะนักบุญได้ทุกอย่างก็จบเลยทีนี้ถ้าแมนยูขยับขึ้นไปได้นะครับบอกเลยว่าพวกเขาไม่มองกลับมาข้างหลังแล้วก็จะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวทีนี้เชลซีก็ต้อง เสียวสันหลังและเพราะอะไรก็ต้องรอวันที่13กรกฎาคมให้ผลตัดสินของทางแมนซิตี้เป็นบวก แล้วก็เป็นใจพวกเขาก็คือโดนแบนถ้าโดนแบนเมื่อไหร่อันดับที่5ก็จะได้รับส้มหล่นตรงนั้นไปนะครับนี่คือสิ่งที่เชลซีจะต้องรอลุ้นครับวันที่13กรกฎาคมนี้แบบระทึกหัวใจจริงๆครับเอาละครับนั่นทั้งหมดครับเป็นการวิเคราะห์หลังเกมของทั้ง3คู่นะครับฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะส่งคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้ติดตามกันนะครับ